ถึงเวลากลางคืนอีกแล้วนะพี่ฝนนะ
ถึงเวลากลางคืนทีไรจะต้องมีเรื่องทุกทีเหรอ
วันนี้รู้สึกว่าจะมีพวกสเกลตันมาบุกที่บ้านเรานะเนี่ย
นั่นไงข้างหน้า
มาเยอะเกินไปหรือเปล่า
โอ้โห นับไม่ถ้วนเลยแฮะ
พี่เอกคิดว่าจะไปพาคุณสเกลตันมาลองใช้กับดักที่เราวางเอาไว้ดูนะ
จะไปพาเข้ามาทำไม
โอ้โห
นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ
โดนลุมอ่ะ
ทำไงดีพวกเรา ตอนนี้คุณสเกลตันมาอย่างเยอะ
เข้ามาก่อนพี่ฝน
หาประตูบ้านไม่เจอ
ปิดประตูบ้านแล้วขึ้นมายืนบนกับดักของเราดีกว่า
ประตูบ้านไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ เพราะว่าเขามีลูกธนู
แต่นี่เขามากันแล้ว แล้วก็กำลังจะเช้าแล้วด้วย
โอ้ดีจัง ดูนั่นสิ คุณสเกลตันเขากำลัง
ฮะอย่าง
เกิดอะไรขึ้นนั่นเหรอ
อย่างนี้ถ้าเขาตัวไหม้แบบนั้น เราก็จะต้องได้ของแน่นอน
จะต้องมีของใช่ป่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ออกไปเก็บของกันดีกว่า
โอ้แบบนี้ดีจัง
โอ้ นี่ไงของของพี่เอกเนี่ย
เขาหายไปหมดแล้ว
เก็บ เก็บไปให้หมดเลย
หายไปหมดเลย
ได้กระดูกมาเพียบเลยแบบนี้เราก็ทำต้นไม้ได้แล้วนะเนี่ย
ต้นไม้จะต้องเจริญงอกงาม
แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกคิดว่าเราควรเปลี่ยนวิธีการในการดึงเขาเข้ามานะพี่ฝนนะ
เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ก็ถ้าดึงเขาลงไปที่ลาวาเราจะไม่ได้ของเลยอะดิ
ถ้าเราไม่ได้ของเพิ่มเราก็ไม่มีอุปกรณ์ในการไปปรับปรุงบ้านของเรา
เรื่องนี้ก็ถูกต้องอะนะ งั้นเราหาวิธีทำอุปกรณ์รับมือคุณสเกลตันกันดีกว่า
อุปกรณ์สำหรับปกป้องบ้านของเราใช่หรือเปล่า
ใช่ นี่เลย พี่เอกคิดว่าถ้าเราใช้ลาวาเนี่ย วางเป็นแนวกันเอาไว้ แต่ไม่ให้เขาโดนลาวาตรงๆ น่าจะได้ผลดีกว่านะพี่ฝนนะ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามีทรายอยู่เป็นจำนวนมากเลย เพราะฉะนั้นพี่เอกจะเอามาทำแก้ว
หึทำแก้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว เพราะว่าสเกลตันไม่สามารถจะยิงลูกธนูเข้ามาทะลุที่ตัวแก้วได้
หมายถึงกระจกน่ะเหรอ
ถูกต้อง ลูกแก้วกระจกที่เราจะเอามากันเอาไว้นั่นเอง เอาแล้วนะ พี่เอกจะขอไปตักลาวาเพิ่มเติมด้วย
ตักลาวาอ๋อมาสร้างกับดัก
อืม ใช่แล้วพี่ฝน เคลียร์ที่ของบ้านให้หน่อยนะ เดี๋ยวพี่เอกจะกลับมาแล้วก็เอากระจกเนี่ยมาติดเอาไว้
ปกติบ้านเราก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
แต่คราวนี้เราจะหาไม้จากการที่เราปั๊มกระดูกมาใช้ฟรี นี่ปลูกต้นไม้เถอะเนี่ย
ปลูกต้นไม้อยู่
อ๋อ ก็ดีนะ เราจะได้มีขนมปังเอาไว้กินนะพี่ฝนนะ
ตอนนี้พี่ฝนกำลังจะปลูกกันนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ โพเทโต้
โปเตโต้มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอที่เราได้มาจากซอมบี้ครั้งที่แล้วอ่ะ
ใช่ก็จะต้องปลูกเพิ่มไง
เอาละ ตักขึ้นมา แล้วก็ตักขึ้นมาอีก จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอากระจกเนี่ยวางกันตัวของเราเอาไว้ เราก็จะไม่โดนคุณสเกเลตันเนี่ยเข้ามาทำอะไรเด็ดขาด
อ๋อ จะสร้างบ้านด้วยกระจกเหรอ
ไม่ใช่สร้างบ้าน แต่สร้างอุปกรณ์สำหรับดึงดูดคุณสเกลตันเข้ามา แล้วให้เขาอยู่แถวๆกระจกอะพี่ฝน
หมายถึงยังไงอ่ะ
หมายถึงเดี๋ยวพอสร้างเสร็จแล้วพี่เอกก็ใช้พี่ฝนเข้าไปยืนอยู่ตรงกลางตรงนั้นไง
ยืนอยู่ตรงกลางเหรอเดี๋ยวก่อนนะจะดีเหรอ
ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่ามันเป็นกระจกเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ
แต่เขาจะมองเห็นพี่ฝนนะ
นั่นแหละจุดประสงค์สำคัญคือต้องให้เขามองเห็นเรา
มองเห็นเราแล้วเขาก็จะเข้ามาอย่างนั้นเหรอ
เขาไม่ได้เข้ามาพี่ฝน เขาก็จะเดินเข้ามาใกล้ๆ แต่เข้าไม่ถึงตัวเพราะว่ามีกระจกบังอยู่แบบตู้ปลานี่ไง
โอ้เป็นแบบนี้นี่เองงั้น
อืม
ลงมือเลย
ๆโอเค ก่อนอื่นเลยพี่เอกคิดว่าจะเริ่มทำจากตรงนี้ดีไหม ก็ไม่ดีนะ อืม เอาหน้าบ้านนี่เลยแล้วกันนะ
เราจะต้องทำใกล้ๆบ้านของเราเพราะว่าเวลาเขาเข้ามาในบ้านเราจะได้เข้าไปแอบในบ้านไง
ถูกต้องเลย เอาวางผิดที่
เดี๋ยวก่อนถูกต้องตรงไหน
เราจะแอบในบ้านของเรา แต่ว่าเป็นแค่หลังรั้วตรงนี้เท่านั้นพี่ฝน
อ่ะเราจะทำนี่เลยเขาเรียกว่ากระจกเป็นฐานทัพอยู่ข้างหน้ารั้ว
อ่ะ คราวนี้ก็ขุดรั้วออกไปหนึ่งอัน จากนั้นเพจก็จะวางกระจกลงไปข้างๆรั้วตรงนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าปราสาทเหรอหรือขึ้นยังไงนะ
อะไร
ป้อมป้อมปราการ
ป้อมปราการกับปราสาทนี่คนละเรื่องกันเลยนะพี่ฝนนะ
กำลังจะพูดอยู่พูดไม่ถูก
ดีจังเลยนะการมีกระดูกเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกบดเพิ่มให้เอาไปอีกยี่สิบสี่อัน
นี่ไงพี่ฝนนะสามารถปลูกต้นไม้ได้สูงขึ้นเนี่ยเพราะใช้ผงกระดูกเนี่ยเป็นปุ๋ย
โอเค จากนั้นพี่เอกก็จะทำการวางตรงนี้เพิ่มเติม แบบนี้ เอาอย่าเพิ่งเข้าไปดิ
ฮะก็นี่ไงทดลองดูว่าเขามองเห็นเราหรือเปล่า
คราวนี้พี่ฝนยืนอยู่ตรงนั้นได้เลย นั่นแหละ
นี่ไงเขามองเห็นพี่ฝนไหมอ่ะ
นั่นแหละที่จะให้พี่ฝนไปยืนอยู่แบบนั้นน่ะ
ตกลงพี่เอกมองเห็นพี่ฝนหรือเปล่า
มองเห็น มองเห็น เดี๋ยวพี่เอกจะขอตอกไปข้างๆเนี่ย เอาให้สุดขอบเลย เอานะ กระจกหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอากระจกมาเพิ่มแล้วกันนะพี่ฝนนะ
แล้วเขาจะเข้ามาได้หรือเปล่าแบบเนี้ย
เขาจะเข้ามาไม่ได้ แล้วเราก็จะยืนมองเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะให้ลาวานะเป็นตัวจัดการเขาไง
อืมโอ้ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ไม่ต้องสู้ใช่หรือเปล่า
เป็นไง คิดได้ยอดเยี่ยมไปเลยใช่เปล่า
ใช่
อ่า พอเรายืนดูเขา แล้วพอกระดูกตกลงมา เราก็แค่ไปเก็บกระดูกออกมา เราก็มาทำต้นไม้ทำปุ๋ยได้อีกเยอะแยะมากมาย
ใช่เพราะฉะนั้นบ้านของเราก็จะปลอดภัยด้วย
จะพยายามทำนะ ก่อนอื่นก็จะต้องกางอาณาเขตออกไปก่อนแบบนี้ ตรงนี้ทำไว้ให้เดินได้ด้วยดีกว่า พอเดินเข้ามาก็จะมาติดอยู่ด้านใน เดี๋ยวขอเอาไม้วางก่อน ตรงนี้วางแก้วเข้าไปอีกอันนึงนะพี่ฝนนะ
แล้วพี่ฝนจะเข้าไปด้านในได้ไหมอ่ะ
เข้ามาได้เลย เดินเข้ามาได้เลย
นี่ไง
เอาละ ตรงนี้พี่เอกก็จะทำการวางบล็อกลงไปข้างๆแบบนี้ น่าจะได้แล้วมั้ง อันนี้คือที่คิดไว้คร่าวๆนะ โอเคละ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาลาวามาเท ลาวาก็จะไหลลงมาตรงนี้ ทั้งสองข้างเลย แล้วไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรือสเกลตัน เวลาผ่านมาตรงนี้ก็จะโดนลาวาของเราแบบนี้พี่ฝน
แบบไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเป็นกับดักอย่างนั้นเหรอ
คิดเอาไว้ว่าใช่นะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า คราวนี้เราก็เทลาวาลงไปให้เต็มแบบนี้
นี่ไงเขามาแล้ว
อ้าว ผิดพลาดซะแล้ว
ทำไมกันน่ะ
เขามาแต่ว่าเขาไม่เข้ามาข้างใน เขากลัวลาวา
แบบนี้เราจะได้กระดูกมายังไงกันน่ะ
งั้นจะต้องใช้วิธีการอื่นซะแล้ว เพราะว่าลาวาแบบนี้เขาจะกลัวใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะซอมบี้นี่นะ
ก็มีทั้งซอมบี้ แล้วก็มีทั้งสเกลตัน แล้วก็ซอมบี้ทะเลทรายนั่นแหละ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวพี่เอกจะเพิ่ม เพิ่มข้างล่างลงไปดีกว่า ให้เป็นทางให้เขาเดินตกลงไปได้
เพิ่มกับดักเหรอ
นี่เลย ทำแบบนี้ เดี๋ยวก่อน หาอุปกรณ์มาเพิ่มเติมก่อน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โห เพียบเลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดึงมาให้นะพี่ฝน มาทางนี้เลยครับทุกคน
ระวังตัวด้วยนะ
มาเลย มาเลย มาเลย
แย่แล้วแย่แล้วเข้ามาแล้วเพียบเลย
อ้าว เขาจัดการกันเองซะแล้วพี่ฝน อุ๊ย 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 อุ๊ย
มาแล้วมาแล้วรีบหนีเข้าบ้านเร็วเข้า
เข้าบ้านล็อกประตูก่อน พี่ฝนลงไปยืนอยู่ข้างล่างเลย
นี่ไงดูเหมือนว่าเราจะสามารถเออ
นี่ถ้า เออ คือจะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาน่าจะเดินตกลงมานะ เขาไม่เห็นลงมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาใหม่
แต่เขาก็เดินมากันแล้ว แต่ตรงนู้นก็ยัง ยังคงไล่ยิงกันอยู่ข้างบนเลยพี่ฝน
ดูเหมือนว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะเนี่ย
งั้นเอางี้ดีกว่า พี่ฝนเข้ามายืนอยู่ตรงนี้ให้ทีดิ
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวพี่เอกไปพาเข้ามาเอง
พาเข้ามางั้นเหรอ
ใช่แล้ว แล้วก็อย่าไปทุบกระจกตรงนั้นออก ไม่งั้นเขาจะกระโดดขึ้นมาแล้วเขาก็จะยิงโดนเราได้นะ
มันอันตรายนะ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว พี่เอกวิ่งเร็ว
นี่ไงเขาเข้ามาแล้ว
เขาเข้ามาแค่สองคนเอง เดี๋ยวไปพามาเพิ่มดีกว่า
โอ้โหตรงนั้นมีเป็นร้อยเลย
มาเลยมา อึ อึฮือ
เป็นไงมั่ง
เขาน่าจะมาแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามากี่คนนะ
นี่ไงเขาเข้ามาแล้ว
เข้ามาเยอะยังอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวไปพามาใหม่
พามาใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว พอเขาวิ่งเข้ามาตามพี่เอกมา พอเขาเจอพี่ฝน เขาก็จะเปลี่ยนเป้าหมายเข้าไปหาพี่ฝนไง แต่พี่ฝนไม่ต้องกลัว เพราะว่าพี่ฝนอยู่ในกระจกอะนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้พี่ฝนสามารถปกป้องบ้านได้แล้ว
อ้าว แย่แล้วพี่เอกตกลงไปในน้ำ
อ้าวทำไงอ่ะ
ทำยังไงก็ต้องยืนอยู่กับเขาเนี่ยดิ
เอาไม่ออกมา
จะออกยังไงล่ะพี่ฝน
เอาก็ทุบนี่ไงทุบกระจกไง
ถ้าพี่เอกทุบกระจกเขาก็จะไม่ตามมานี่ โอ้โห ซอมบึ้งซอมบี้อะไรมากันเต็มเลยตอนนี้
ตอนนี้พี่ฝนยืนอยู่บนป้อมปราการกระจกบ้านเรา
พี่ฝนอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ฮะอยู่นี่ไง
เราต้องมาจัดการพาเข้ามาฝั่งนี้สิ
ก็นี่ไงพี่ฝนยืนอยู่บนหลังคา นี่ไงเขาก็มาแล้ว
กระจกไม่พอเดี๋ยวพี่เอกเอากระจกมาเพิ่มอีกทำไรเนี่ย
เขาเข้ามา
เขาเข้าโอ้เขาเข้ามาได้ไงอ่ะ
เขาเดินเข้ามาเฉยเลย
พี่ฝนจะเทน้ำเดี๋ยวพี่เอกเอากระจกกันไว้
ก็นี่ไงถ้าไม่เทน้ำลงไปเนี่ยเขาก็ขึ้นมาได้ไงถ้าเทน้ำลงไปปุ๊บน้ำมันก็จะพัดเขาออกไปข้างนอก
รู้ว่าพัดเขาออกไปข้างนอกแต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอ
แต่ว่าเราจะต้องบังเขาไม่ให้เขาเดินข้ามเข้ามาต่างหาก
เอาเหรอ
แบบนี้ไปทุบออกไม่ได้ เอาแล้วนะ กันตรงนี้ด้วยดีกว่า
ดูท่าทางวันนี้จะไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า
เปลี่ยนใจละจากกับดักที่ทำด้วยลาวากลายเป็นกับดักแสงแดดแทนละกัน
กับดักแสงแดดเหรอ
ใช่แล้วเวลาเขายืนอยู่อย่างนั้นน่ะพอแดดออกแล้วก็เขาจะต้องโดนแดดเผาแล้วเขาก็จะต้องตุยเราก็จะได้กระดูกมา
กับดักที่ใช้ ที่ใช้โซลาร์เซลล์เหรอ
ไม่ใช่โซลาร์เซลล์แต่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแสงแดดที่ผ่านกระจกมา
พระอาทิตย์นะเหรอแสงพระอาทิตย์นะเหรอ
ถูกต้องอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อ่านั่นแหละ
พี่ฝนยืนอยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องออกมาระวังระวัง
นี่ไง
นี่ไงเขาตกลงมาเยอะเลยแบบนี้สบายแล้วล่ะ เราแค่ยืนอยู่เฉยๆรอเวลาให้เช้าก็พอ
เขากลัวแสงแดดเหรอ
แล้วรู้สึกว่าเขาจะจัดการกันเองข้างในด้วยแบบนี้เราก็จะได้กระดูกด้วยสินะ
อ๋อรู้แล้วเขาเหมือนกับแวมไพร์ที่เขากลัวแสงแดด
ใช่แล้วเขาเป็นสเกลตันหรือเป็นมนุษย์โครงกระดูกอะ ท่าทางจะได้เยอะนะ อยากได้กระดูกสักประมาณยี่สิบอันนะนะพี่ฝนนะ
น่าจะได้เยอะอยู่นะเนี่ย
ดูสินี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาง้างเขาง้างหลบก่อนหลบก่อน เอาละเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตอนเช้าจะได้เยอะขนาดไหน
เช้าแล้ว
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะแต่ว่าเขา เขาไม่ไหม้อ่ะ
เขาหลบอยู่ในนี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะในทราย
อ๋อนั่นไงนั่นไงพี่ฝนต้องพาไปทางนู้น
พาไปทางไหนอ่ะ
พาไปตรงที่ไม่มีน้ำ
มาแล้วมาแล้ว
มานี่เลย
นี่ไงเข้ามาแล้ว
นี่ไงเห็นเปล่าตรงนี้ไม่มีน้ำเขาก็จะไหม้แล้วเขาจะวิ่งหนีไปหาน้ำ
โอ้แบบนี้นี่เอง
อืมเอาละคราวนี้เราก็สบายแล้ว
ได้กระดูกมาอย่างเยอะ
อ๋อ น่าจะเป็น น่าจะเป็นกระดูกที่มีจำนวนเยอะมากๆอะนะ ตอนนี้พี่เอกจะมาเก็บของแล้วเพราะว่าเขาตุยหมดแล้วพี่ฝน
ได้มาเยอะเหมือนกัน
กระดูกได้มาห้า ยี่สิบหกโอ้ยอย่างนี้ก็สบายเลยอย่างนี้ มีกระดูกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ได้มาเยอะเลย
เดี๋ยวขอขึ้นก่อนนะ ไม่ใช่ยี่สิบหกพี่ฝนตอนนี้เรามีกระดูกอยู่ทั้งหมดสี่สิบห้าแท่ง
ว้าวสุดยอดไปเลย
คราวหน้าปลูกต้นไม้กันดีกว่า
แสดงว่าวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จในการปกป้องบ้านของเราจากสเกลตันแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วพี่ฝนแล้ววันนี้พวกเราก็ได้ของแถมมาเป็นทรัพยากรกระดูกของสเกลตันอีกเยอะแยะเลยนะ